ก็วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสนะครับ ก็คือรหัสนี้นะครับ เทพ map โมคุโน บอก มาสเตอร์นะครับ ผมก็เทพมากๆเลยนะครับ เทพก็เทพอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ มี map เทพอยู่ 3-4 map อะ วะมันก็คือรหัสผมที่เปลี่ยนได้นั่นเองนะครับรหัสสำรอง ใครที่ แบบ ใครที่ชอบโมคุโน บอกรีมาสเตอร์นะครับ ให้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ทุกคนเลยใน ช่องของผมเนี่ย ใครที่ชอบนะครับ ก็ผมจะแจกแต่ว่าผมจะปิด เอาไว้นะครับ ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ให้ไปเดากันเอาเองนะครับ แต่ว่า ใครได้ เป็นอีกแล้ว ใคร โอ้ยเนาะใคร เข้ามาได้ในรหัสนี้นะครับ ทุกคนนะ ก็ให้ทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับ แต่กลับมาที่ YouTube ผมก่อน แล้วก็คอมเมนต์ว่าพี่ครับผมได้แล้วนะครับ แล้วก็เชิญเปลี่ยนได้ เพราะว่าผมจะได้รู้ไงว่าคนไหนแบบได้ก่อนไง โอเคนะ ก็ไหนว่าโมคุโนโลตุดเนี่ยเจอละ เข้าไปผมก็ต้องน่าจะต้องปิดเสียงเพลงคอย ก็คลิปไปเร็วๆเลยนะ stop คลิปอะ ก็นี่นะครับ ก็จะเลเวล 453 นะครับ รหัสกูเอง ใช่นะทุกคนนะ stamina ไม่ลดแน่นอนนะครับ แต่ถ้า เนี่ยอีกแล้วเนี่ยถ้าเราใส่ skill เนี่ย stamina เราจะลดนะ แต่มันก็เพิ่มเร็วพอสมควรนะทุกคน <coughs> ผมไม่ค่อยได้เล่น Roblox หรอกนะ รหัสนี้นะครับ ไม่ค่อยมี skin หรอกนะครับ พวกอะไรก็ไม่ค่อยมีหรอก คือรหัสนี้นะผมก็ เล่นแบบนี้เพราะว่าผมชอบมากเลย ผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะทุกคน โคตรชอบเลย ตอนผมเล่นแรกๆ ผมแม่งใจวัยรุ่นอเมริกาชิบหายนะครับ เนี่ยทุกคน อ้าวโดนติด อ้าวอุ้ยจ้าจ้าจ้า โอเค ขอออกมา เดี๋ยวไปสู่มัตตลักกันนะครับ Are you like na ya na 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 คือมันฟาร์มทำไมผมถึงใช้อัตลักษณ์อันนี้รู้ไหม มันฟาร์มง่ายครับทุกคน <coughs> สเลติดคอ <coughs> มันฟาร์มง่ายมาก ฟาร์มโคตรง่ายเลยนะครับ ให้สตีเดี๋ยวผมสุ่ม โอ๊ยไม่ใช่ เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวทุกคนจะได้เอามาใช้ฟาร์มนะ ถ้าผมสุ่มได้ตัวเดิม วิธีการฟาร์มนะทุกคนนะ นี่คือสองตัวใช่ไหมเรามายืนอยู่ตรงกลางสองตัวนะแล้วกดอ้าว เกือบ แล้วให้เรากดตัว Z นะครับ นี่ครับ มันก็จะตายทั้งคู่เนี่ยครับมันก็จะฟาร์มง่ายมากมากมาก โคตรง่ายเลย ผมบอกเลยว่าโคตรง่าย คลิปนี้ก็สั้นๆแหละนะทุกคนเพราะว่าผมแค่มาแจกรหัสนี้เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้ว ผมขี้เกียจเล่นแล้วน่าเบื่อ แต่ละ กาก ผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะแบบนี้ ถ้าจะเล่นก็ผมจะเล่น Free Fire ผมไม่ค่อยชอบเล่นนะ ถ้าจะให้ผมเล่นผม ไปเล่น Free Fire มากกว่านะครับสนุกกว่า แต่ละอะไรอีกวะ สมัยสื่อไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย มันคืออัตลักษณ์อะไร อ๋อ เฮ้ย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 เดี๋ยวปิดยังไงวะปิดยังไง ใครก็ได้สอนกูที เฮ้ยมันปิดยังไงวะ เข้าตัวตายได้ไหมเนี่ย เออสวยงาม อัตลักษณ์อะไรวะเนี่ยทุกคนผมโคตรฮาเลย มันโคตรงงเลยเฮีย เฮ้ยอัตลักษณ์อะไรอะทุกคน โอเคอัตลักษณ์นี้ผมพอรู้จักอยู่ผมชอบเล่นด้วย ไม่อยากแจก <laughs> พูดเล่นพูดเล่น <coughs> เออใช่กูลืมไปว่ากู ปิดอันนั้นอยู่เนาะลืมนี่ครับถ้าแตกนะ ก็มีแค่ดาบนะ อยากไปซื้อดาบทองจัง เนี่ยมีแค่ ZXC นะครับ เดี๋ยวปิดยังไงเนี่ยปิดอย่างนี้ Are you like that? Da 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 d da d da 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 d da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  da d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 a d da d da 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 d da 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 d da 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 โอเคจบคลิปมันเพียงเท่านี้แหละทุกคนไป